สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์ที่ทางร้านเราจำหน่ายค่ะ จะเป็นไม้วัดระดับน้ำนะคะ ยี่ห้อ BOSCH ค่ะ รุ่น GLM หกสิบ นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีใบ cer calibrate นะคะของ BOSCH มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะมีเป็นถ่านนะคะ สอง เอ สี่ ก้อนมาให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีกระเป๋านะคะ มาให้ด้วยนะคะ จะสามารถถือหรือว่าสะพายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวไม้วัดระดับน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไม้วัดระดับน้ำดิจิตอลนะคะ สำหรับตัวไม้วัดระดับน้ำนะคะ จะมีระดับน้ำติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นระดับน้ำแนวตั้งค่ะ แล้วก็จะมีเป็นระดับน้ำแนวนอนให้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะมีความยาวนะคะ หกสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นพลังงานถ่านนะคะ สอง เอ สี่ ก้อนค่ะ สามารถวัดมุมองศาได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ค่าความถูกต้องนะคะที่วัดมุมองศาจะอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดห้า องศาค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะคะ สามารถ walk in เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเรานะคะ จะตั้งอยู่ในโครงการบิโซซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือลูกค้านะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไซน์ เก้าเก้าแปด พี หนึ่ง ค่ะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ